หืม
ที่จรัญสามอ่ะ ที่วันนั้นจะไปอ่ะ
อ่าฮะ พี่ยักษ์บอกเขาว่าเดี๋ยวให้เขามานั่งแช่ตรงเนี้ย
เยอะคนยอมเยอะจัง อะไร
น้องจ๋าน้องมาตัดกับพี่เอื้อมนานมากเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
ตอนนั้นหนูเป็นกี่ข้าง
เป็นสองข้างครับ
อ่า หายไปหนึ่งข้าง แต่เหลืออีกข้างนี้นี่คือ หนูปล่อยไว้แบบนี้ไม่ได้นะ หนูดูนะเนี่ยพวกอย่างเงี้ย ปีงแล้วเหรอคะ แล้วหนึ่งปีนี่
เกือบ
แล้ว
เกือบหนึ่งปี
แล้วมันหายไหม
ตอนแรกมันหายไปแล้วมันก็ขึ้นมาเป็น
ก็เหมือนหนูแบบงัดแงะมันตลอดอ่ะ เล็บมันเลยกลายเป็นทรงแหลม หนึ่ง สอง เธอต้องไม่ให้เขาจับมือ ต้องเอาให้หนัก ไม่ดูแลเนี่ย โล่งไหมดูชิ้น นี่ ยังกับผ่าฟันคุด
กดเข้ามาข้างใน
อืม พี่เอื้อมจะบอกนะคะ ถ้าแผลเป็นแบบนี้นั่นหมายความว่าหนูอ่ะไม่ได้ทำแผล ไม่ได้ดูแลแผลมันก็เลยกลายเป็นแผลเนื้อแข็ง ข้างนี้ถ้าไม่หายนี่หนูต้องตัดใจนะจ๊ะ ลองถอด ถ้าตัดไปแล้วหนูอัปเดตแล้วมันไม่ดีขึ้น หนูจะต้องจัดตัดใจคือถอดเล็บข้างนี้นะ เพราะถ้าเกิดมันเป็นเยอะ การดูแลแผลก็สำคัญ หนึ่ง สอง
เนี่ยเป็นรอย
ใหญ่เหลือเกินลูก ไม่มีใครใหญ่เท่าหนูแล้วเนี่ย อือหือดู
ข้างในใหญ่ ชิ้นใหญ่
ดูชิ้น อ่ะ ปิดคลิปให้ด้วยค่ะที่รัก